แบกเข้าสนามครับมันเดิมตรงไหนครับออกมาแล้ว โอ้ยใส่น้ำมันตาเต่ามาได้ไงครับนี่ฮะโอ้โหควันท่วมมาเลยทีเดียว เอา ดูครับคันที่สองนี่เป็นรถอะไรครับเนี่ยเดิมเดิมมาเลยครับโอ้ย นี่ฮะ โอ้โหนี่มอเตอร์โอ้ยควันท่วมมาเลยนี่แกล้งใส่อะไรไปในน้ำมันหรือเปล่าอ้าวหลุดไปแล้วครับ หลุดไปแล้วหนึ่งคันครับนี่ฮะผู้นำเสียงเงียบๆมาเลยครับเป็นรถคันสีขาวเนี่ยใส่ชุดสีเหลืองครับ มาแล้วครับรถเดิมครับทุกอย่างเดิมครับนี่ฮะ ห้ามผ่าท่อ ต้องมีกระจกต้องมีไฟเลี้ยวอย่างเดิมเอ้า
อ้าว
ดังกรึบเลยครับ โอ้ย ดังกรึบเลยครับ ของเดิมอ่าและชิ้นส่วนก็เดี๋ยวก็ค่อยมาติดตามนะครับ
รถเดิมครับรถเดิม
ร่วงเป็นแถวเลยครับตอนนี้ครับชิ้นส่วนเนี่ยเป็นชิ้นเลยครับ
เออ
มาแล้วครับผู้นำตอนนี้ครับเสื้อสีเหลืองครับ เอาเลยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคันที่สองเนี่ยมีน้ำหนักบรรทุกด้วยแล้วคันที่สามมีเบาะปลิวครับนี่ฮะ ขี่ไปเบาะปลิวไปครับ เนี่ยต้องเจอผมครับรถเดิมๆแบบนี้ผมโดดสุดเนินแน่นอนครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย ตลอดเส้นทางเลยครับ นี่ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยซื้อไม่เกินสามวันแล้วครับ พังหมด ใช้น้ำมันอะไรคันนี้ ควันท่วมอยู่คันเดียว ไม่แน่ครับตอนนี้อันดับที่สองครับอันดับที่สองนั้นกำลังไล่ตามอยู่แล้วก็เร็วด้วยครับหนึ่งพลาดเมื่อไหร่นี่เสร็จของเมื่อนั้นครับ นี่ฮะ อันดับที่สองนี้ต้องบอกว่าเขาเร็วจริงๆครับดูครับนี่ฮะ แค่เปลี่ยนรถนะครับปกติก็ไม่ใช้คันนี้นะคนที่ขับ คันที่สองตอนนี้ครับ ไปเนียนเนียนนิ่งๆฮะไม่มีเบรกครับดูครับ นี่ฮะอันดับสองครับเพิ่มคันเร่งอีกหน่อยครับที่สองครับ เพิ่มคันเร่งอีกนิดครับ ดูคันเร่งจะแผ่วลงครับที่สองครับไม่ต้องกลัวครับ พังแล้วซ่อมได้ครับ อันดับสามกับสี่แซงยังครับครับหวยควรต้องทำดูไหม คันสามคันหนึ่งครับ ได้ไว้คันสาม เร็วจริงๆนะพูดถึงแล้วนะคนที่ว่าควันขาวเนี่ย เฮ้ยหายแล้วรถแตก เฮ้ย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  อะไรนะแรงผม รถแรงเอาไม่อยู่ครับเนี่ยเอาไม่อยู่ กระโดดนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเด็กเด็กนี่หายแล้วเฮ้ยโอ้โหนี่เลี้ยวแบบไม่ต้องหยุดเลยครับเออแต่ก็ยังตามอันดับที่หนึ่งไม่ได้ครับอันดับที่หนึ่งนี่มาเรื่อยๆครับ อันดับที่หนึ่งนี่ไหลมาเรื่อยๆครับนี่ฮะ ไปแบบไม่ต้องมีกระทันกระแทกครับไปเรื่อยๆ แต่ก็เร็วนะครับสำหรับอันดับที่หนึ่งเนี่ยไปเงียบๆแล้วก็จะไป เฮ้ยทำไมเครื่องมันอ่างจอดเติมก่อนได้เลย เห็นไปแล้วครับ แน่นอนจริงๆเลย เห็นไปแล้วครับรถแรงเห็นไปแล้ว สายน้ำมันเครื่องหมดอ่างจอดเติมก่อน เอาละครับตอนนี้ที่หนึ่งเบาะหลุดแล้วครับ ค่อยๆหลุดทีละอย่างครับ อันดับที่หนึ่งตอนนี้ ขี่ไปนะครับเบาะหลุดไปแล้วหนึ่ง ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าที่สองนี่ผู้หญิงผู้ชาย เอา นี่ฮะน่าจะผู้ชายเพราะขี่หลายรุ่นแล้วคนเนี้ย เนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็สุดจริง มาแล้วนะครับ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย นี่เลยนี่เลย มานี่เลยจอดนี่เลยจอดนี่เลยจอดนี่เลยแข็ง
สวัสดีครับ